รัคไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะ คือมันดีมากทำให้คนเดาอายุของเราไม่ค่อยออกค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เนียนๆอยู่นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับรักรัคชีรีนนะคะ ทางช่องทาง YouTube อีกแล้วค่ะ มีคนหลังไมค์มาถามรักบ่อยมาก นั่นก็คือเรื่องศัลยกรรมนั่นเองค่ะ วันนี้มาบอกหมดเปลือกเลยนะคะ ว่าทำอะไรยังไงไปบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เราจะขึ้นรูป before ให้ดูก่อนนะคะ ประมาณ ยี่สิบ รูปนี้นะ ตอนเข้ามหาลัยเลยแหละ อ๋อๆกับหน้าตอนนี้มันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะ แต่จะบอกว่าทุกคนในเรื่องของศัลยกรรมนะคะ ทั้งจมูก หน้าผากหรือรูปหน้าทั้งหมดรักไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของจมูกนะคะ ถามว่าพี่รัคทำที่หมอไหนอะกระซิบบอกหน่อยได้ไหม เพราะว่ามีคนชอบทรงจมูกเราเยอะมากนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบเออ slope ยังไง คือมันไม่ได้ดูสันมากขนาดนั้น แต่มันดูเป็นแบบพอดิบพอดี อันนี้คิดเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าไม่รู้ แต่หลายๆคนนะพิมพ์มาบอก แต่รักจะบอกว่าเราไม่ได้ทำศัลยกรรมนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นจมูกจริง ตอนประมาณเพิ่งเข้ามหาลัยอะรักจะเล่าว่ารักน้ำหนักคือประมาณ ห้าสิบ นะคะ น่าจะเป็นช่วงวัยที่มันเป็นช่วง baby fat อะมันมีความไขมันตอนเด็กๆที่หน้ามันจะอิ่มเอิบ อิ่มฟู มันจะเป็นช่วงนั้นนะคะ จากรูปเมื่อก่อนนะคะกับหน้าตอนนี้ในคลิปวิดีโอก็อยากจะบอกว่าไม่ได้ทำศัลยกรรม จริงๆ ด้วยความสัตย์จริง เพราะด้วยความเป็นจริงแล้วรักไม่ได้แอนตี้ศัลยกรรมนะคะ ถ้ามีการศัลยกรรมรักก็จะบอกเพื่อนๆตรงๆเลยว่าทำนู่นนี่นั่นอะไร แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งค่ะ ด้วยเรื่องของอายุแล้วก็วันเวลาเปลี่ยนไปนะคะ สิ่งที่รักจิ้มหลังจากที่เรียนจบนะคะ ยี่สิบเอ็ด เนาะ จนมาถึงตอนนี้วัย สามสิบ แล้ว ก็จิ้มตั้งแต่นั้นมา <laughs> จิ้มเป็นประจำทุกปี เพราะว่ารู้สึกว่าดีนะคะ บอกก่อนนะจะมีปากนะคะ แล้วก็พวกสารลดริ้วรอย ลดรอยตีนการะหว่างคิ้ว ทำให้หน้าดูแบบยกขึ้นอะไรเงี้ย รักบอกเลยว่ารักต้องเลือกสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ ในการที่ทำงานเป็นยูทูบเบอร์หรือเพื่อนๆอาจจะเรียกรักว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เป็น beauty blogger ก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยคือมันต้องใช้ผิว ต้องใช้หน้าในการแบบทำงานอะรวมถึงรูปร่างด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องแบบเป็นคนที่ดูแลตัวเองพอสมควรแหละ และแน่นอนนะคะ สิ่งที่รักเลือกฉีดเข้าไปในร่างกายเนี่ยดูละเอียดมาก รวมถึงคลินิกในการแบบเข้าไปทำด้วยนะคะ ต้องเป็นที่น่าเชื่อถือได้ ปลอดภัยสบายหายห่วง เพราะว่าถ้าเราดูแค่ในเรื่องของราคาแล้วเราไม่ได้ดูในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ย ในอนาคตมันส่งผลในเรื่องของการทำงานแน่นอน โดยเฉพาะรักเนี่ยนะคะ ต้องพูดหน้ากล้องตลอด โดยปกติแล้วนะคะ สารต่างๆที่รักฉีดเข้าไปเนี่ย รักจะเลือกนวัตกรรมจากอเมริกา หรือเวชศาสตร์ความงามจาก ยู เอส เอ นั่นเองค่ะ ผลลัพธ์ก็คือนะคะ พวกริ้วรอย เวลาที่เราแสดงสีหน้า เพื่อนๆ ขำ ขมวดคิ้วอะไรใดๆต่างๆอ่ะ ริ้วรอยมันลดลงนะคะ มันจะทำให้สภาพผิวของเราอ่ะไม่เหี่ยวย่นตามกาลเวลา คือรักเคยไปอ่านใน Twitter นะคะ เป็นฝาแฝดเลยนะที่ใช้ชีวิตเหมือนกันใช้แบบทุกอย่างผลิตภัณฑ์เหมือนกันหมดทุกอย่าง แต่คนนึงไม่เคยฉีดเลยกับอีกคนนึงฉีดเป็นประจำสำหรับคนที่ฉีดเป็นประจำอะพวกริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าดูเด็กลงมาก เดี๋ยวยังไงรักจะแนบผลงานวิจัยนะคะ ไว้ข้างล่างคลิปละกันเป็น research นะคะ ที่คนเอามาแชร์ใน Twitter นะคะ แล้วรักก็ไปอ่านมา แล้วก็รู้สึกว่าเออมันคือเรื่องจริง หลังจากนั้นฉันก็เลยฉีดทุกครึ่งปีเลยค่ะ นั่นก็คือ หก เดือนฉีดครั้งหนึ่ง แล้วผลลัพธ์นะคะ มันก็จะอยู่ได้นานขึ้น บางทีนะทุกคนแบบ เจ็ด เดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าริ้วรอยมันยังไม่กลับมาดีมากๆเลยนะคะ ต่อมาเป็นการใช้สารเติมเต็มปรับรูปหน้าแบบเนื้อเจลนะคะ ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเห็นคลิปที่รักทำไปแล้วนะคะ เป็นคลิปที่ทำให้หน้าดู balance มากยิ่งขึ้น เนื่องด้วยจากโครงหน้ารักอะค่ะ มันจะเอียงไปทางด้านซ้ายมากกว่าด้านขวานะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไปจิ้มมาให้แบบมีความ balance มากยิ่งขึ้น แล้วคือเราก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตประจำวันได้มีความแบบมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงการไปฉีดปากมาด้วยค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเราทำการรีวิวลิปเป็นประจำโดยตลอดอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เดี๋ยวรักขึ้นรูปนะคะ คือปากรักอ่ะจะไม่ได้อวบอิ่มขนาดนี้ หลังจากจิ้มแล้วคือปากดูอวบอิ่มและเวลาทาลิปสติกคือมันจะดู smooth ไปหมดเลยเพื่อนๆแล้วมันดูสวยอ่ะสำหรับใครที่ชอบแบบปากใสฝอหรือปากที่ดูอวบอิ่มดูเป็นธรรมชาติ เราก็ว่าอันเนี้ยเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะที่สามารถตอบโจทย์ได้ และแน่นอนนะคะ ก็ใช้นวัตกรรมจากอเมริกานะคะ เวชศาสตร์ความงาม ยู เอส เอ นั่นเองค่ะ และขอเท้าความไปนะคะในเรื่องของหน้าเบี้ยวค่ะเราจะบอกว่าตอนช่วงที่หลายๆคนอะออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการบูลลี่ต่างๆอะคือเราก็นึกเลยว่าโอ้โหเราโดนมาตลอดเลยนี่หว่า มันเหมือนเป็นแบบสิ่งที่ฝังใจลึกๆนะคะ แล้วก็จากการที่เราอ่ะไม่ได้ใส่ใจเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแบบโครงหน้าหรือหน้าตานู่นนี่นั่น คือเราไม่ได้เป็นคนใส่ใจหรือแบบ worry เรื่องนี้แล้ว แต่คือพอเรามาทำ YouTube แต่งหน้านู่นนี่นั่นคนก็จะทักตลอด ตอนแรกคิดนะว่าจะไปทุบหน้า แต่เราก็มีสติขึ้นมาว่าเราต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ เลยเลือกอีกวิธีหนึ่งในการใช้ Revolution นะคะ ซึ่งก็จะทำให้หน้าดู balance มากยิ่งขึ้น โดยการไม่ได้ไปทุบอะไรเขา แต่ว่าใช้สารเติมเต็มให้หน้าดู balance มากยิ่งขึ้น อาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆตามสมมาตร แต่เรารู้สึกว่าเราพอใจที่ตอนนี้หน้าเราเป็นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามั่นใจมากยิ่งขึ้นในการดำเนินชีวิตในการถ่ายคลิปวิดีโอในการใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปอะซึ่งนวัตกรรมที่ใช้ในการปรับรูปหน้าปรับคางให้มันดูเข้าที่อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนนะคะ ก็คือใช้นวัตกรรมของอเมริกา เวชศาสตร์ความงามของ ยู เอส เอ นะคะ ซึ่งเรามั่นใจมาก เอาจริงๆถามว่า เคยนอกใจไปใช้ทางโซนของโซนเอเชียบ้างหรือเปล่า คือเคยนะคะ แต่เรารู้สึกว่าระยะเวลาในการอยู่คงทนอะเรารู้สึกว่าของ ยู เอส เอ อะมันทนกว่าเยอะมาก แล้วก็มันมันรู้สึกว่าเข้ากับเราอะดังนั้นก็คือโอเค ตอบโจทย์ และนอกจากการจิ้มนะคะ เราก็ทำทรีทเมนต์ด้วยเพื่อทำให้ริ้วรอยของเราอะน้อยลง แล้วก็เป็นการ maintain ผิวด้วยให้ยกกระชับอยู่ตลอดเวลานะคะ รวมถึงนวัตกรรมของการสลายไขมัน เพื่อให้แบบเออมั่นใจในหุ่นของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่านวัตกรรมการสลายไขมันน่ะคือมันดีมากทุกคนคือแค่ทำครั้งเดียวนะคะ ไขมันลดไปเลย สิ่งที่ทำไปก็เป็นนวัตกรรมจากอเมริกานะคะ เป็น feel เดียวกับสารเติมเต็มการปรับรูปหน้า สารลดริ้วรอยทำให้คนเดาอายุของเราไม่ค่อยออกค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เนียนๆอยู่นะคะ ยังไม่บอกว่าผ่าน สามสิบ มาแล้ว <laughs> และนี่ก็คือทุกอย่างที่รัคทำไปนะคะ อยากจะบอกว่าเราทุกคนอะอยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของสารที่เติมเข้าไปในร่างกายนะคะ ต่างๆ ใช้ของแท้เถอะนะ บางทีหลาย ๆ ที่อะอ้างว่าเป็นของแท้ แต่เพื่อนๆสามารถสังเกตได้จากราคา ถ้าราคามันถูกเกินไป มันไม่สามารถเป็นของแท้ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เราจะต้องมานั่งแก้ไขผลลัพธ์ในอนาคตต่อๆไป สมมุติว่าแบบเหมือนโดนของปลอมมาต้องไปขูดเอาออกเสียเงินอีกหลายเท่านะคะ ดังนั้นเนี่ยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองตั้งแต่แรกเลยดีกว่าค่ะ จะได้ไม่ต้องไปเสียใจนะคะ ใครที่อยากเพิ่มความมั่นใจสวยแบบพรีเมียม สามารถใช้สารเติมเต็มสารลดเลือนริ้วรอย รวมถึงนวัตกรรม สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลนะคะ ได้ที่นี่เลยเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Allergan Aesthetics ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นี่ขึ้นให้ดูตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถไป search ค้นหาคลินิกที่มีเวชศาสตร์ความงามจาก ยู เอส เอ ได้เลยนะคะ และเพื่อนๆสามารถเข้ารับบริการได้เลย พร้อมความสบายใจมั่นใจ เพราะเขาเป็นนวัตกรรมจากอเมริกานะคะ สบายใจหายห่วงแน่นอนนะคะ ว่าเป็นของแท้แน่นอน ไม่กลัวโดนหลอกแน่ๆ โดยเข้าไปตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็บอกได้เลยว่าตัวเองเนี่ยอยู่ที่ไหน แล้วก็สามารถค้นหาคลินิกใกล้บ้านได้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เหมือนที่เรากำลังกดอยู่ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ คอมเมนต์มาคุยกัน อยากรู้ว่ารัคทำคลินิกไหน คอมเมนต์มาเดี๋ยวมาตอบนะคะ วันนี้ลาแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย